ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องทองใสพารวยนะครับ สำหรับคำแรกนี้นะครับ แอดก็ได้มีโอกาสได้เดินทางมาที่ ไรนะของ ผัวงูใหญ่นะครับ ผัวงูใหญ่นะครับอยู่ทางอุดรนะครับ ซึ่ง ก็ได้ข่าวว่าเพิ่นได้ตัวเลขแนวทาง ใหม่ๆหมาดๆนะครับ ก็เลยให้แอดเข้ามานะครับเพื่อเอาตัวเลขแนวทางไปฝาก FC กันนะครับเนาะ เอา จะได้ตัวใดจะเป็นจังใดนั่นก็มาเข้าไปเบิ่งน้ำกันนะครับได้ยินข่าวว่ามีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้น ในเที่ยงคืนของมื้อคืนนี้นะครับ เอาจะเป็นเหตุการณ์อันใดนั่นหรือว่า มีตัวเลขแนวทางตัวใดก็มาเข้าไปเบิ่งน้ำกันครับ FC ทุกท่านครับ ก็อย่าลืมนะครับ FC ทุกท่านครับ ติดตามชมคลิปนี้ให้จบนะครับเด้อจะมีตัวเลขแนวทางเด็ดๆดีๆมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ อย่างไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะครับ กดติดตามไว้นะครับ เพื่อจะได้รับคลิปเด็ดๆข่าวสารดีๆจากทางช่องทองใสพารวยนะครับ เอามาเข้าไปนำกันนะครับ FC ทุกท่านครับไปเบิ่งว่า ผัวงูใหญ่นะครับเพิ่นจะ ได้ตัวเลขแนวทางตัวใดฝากพี่ฝากน้องนะครับ เข้าไปดูด้วยกันนะครับ ครับสวัสดีครับคุณแม่ครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
เป็นจังไดน้อครับคุณแม่คุณพ่อ ว่าพ่อผัวงูเพิ่นอยู่บ่น้อบัดนี้
กะสิอยู่อยู่ตัวเนาะ <laughs> ค่ะอยู่
ครับผม FC เพิ่นคิดฮอดคิดถึงเพิ่นอยากมาหานะครับ
จ้า
อยากให้แอดเข้ามาติดตามให้นะครับ
ค่ะ
คือได้ข่าวว่าได้ตัวเลขแนวทางใหม่ๆแม่นบ่ครับ
จ้าสิแม่นได้ใจผู้นี่ฉันก็บ่รู้นำเพิ่นเด้อตอนนี้
ครับ
จ้าได้ตัวเลขตัวใหม่ๆก็ได้เพิ่นได้เพิ่นก็ว่าเพิ่นได้อยู่ท้ายรถนั่นล่ะ
อ๋ออยู่ท้ายรถติครับ
ค่ะ
ครับผม
ให้จับใส่เอา อันละผู้ผัวงู
เอาไปใส่แล้วเนาะบัดนี้อะไรย่างไปใส่อีกเนาะ
คุณเตี้ย เตี้ย เอามาบอกกับเพิ่นให้แม่ลูกแล้วแต่ย่างไปนำแล้วก็ เบิ่นเขานอนบนไปโลด
ครับ
จ้ามีแนวทางก็ถามย่างไปโลด
<laughs> ครับเอาตามไปดูนะครับ
บ่ย่าง
หัวงูเพิ่นได้ตัวเลขแนวทางตัวใดนะครับ ครับ FC เพิ่นอยากเห็น <laughs> FC เพิ่นอยากเห็นครับ <laughs> โอ้น้ำ FC จักบาทนะครับ FC เพิ่นอยากเห็น นี่แหละครับ มันก็อยู่ พักอยู่นี่เนาะครับเนาะสำหรับ ผัวงูใหญ่นะครับ ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่อ๋อ มือนี่มาค่ำแถวมือนี่
มาคำกับหมูเพิ่นครับเพราะว่าอยู่ไกลครับผม ก็เลยเข้ามาคำในจักหน่อย เป็นยังไงเนาะครับ ได้ฝันดีบ่ ฝันดีแล้วบ่
บ่ได้ฝันแล้วฝันยากอยู่
บ่ครับ
แต่เมื่อคืนนั่นละมาเพิ่นมาขึ้นเทิงหลังคา
เอา โอ้เป็นจังไดมาครับ
สิ เป็นงูมาเลยแล้วเมื่อคืนนี่
ครับผม ใหญ่บ่ครับ
แต่ว่าตัวใหญ่ตัวใหญ่อยู่ดอก
ครับผมขึ้นหลังคาหลังนั้นเลยแม่นบ่ครับ
สิครับสิขึ้นมาสิไปกินไก่ผมบอกตัวคนละตัวสิเป็นตัวเดียวกับตัวผมยิงกันล่ะ วนเวียนอยู่แถวนี่ล่ะ
ครับผม
เคลื่อน เที่ยงเคลื่อนล่ะไก่ มันบอกขันมันห้องกึกกักกักผมเลยออกไปเคลื่อน
ครับ
เลยเอิ้นแม่ป่าเบิงซองเบิงไก่อยู่ข้างบนดูบ่ได้ซองเบิงข้างล่าง
ครับ
เลยย่างไปเบิงย่างไปซองเห็นตั้งแต่ยาวอาดลาดตัว สิขึ้นไปกินไก่
ครับผม
พ่อนั่งกระติกผมเลยแล้วผมก็ยิ่งเอาโหลดมาขึ้นท่วมย่านเนาะ เพิ่นนึกว่าบ่จับไปโอ้ยเจ้ามาจับโหลดสนุก ช่วงนั้นมุ้ยไฟนี่แล้วสนุกตกกระจาย
ตั้งแต่ ครับตั้งแต่สิถ่ายรูปก็ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอก็บ่ทันนี่เนาะตื่นเต้น
โอ้ยลูกกับพ่อลูกแล่นนี้ ว่าจะตกลงกับผ้ากันแตกโหลดว่ามันเพิงแตกห้างมาขึ้น
ครับผม
สองมือสองคืนนี้ยังพ่อแน่นอนรับอยู่บ้านผม คืนนี้ก็จักสิรับบ่รับพุ่นล่ะ
<laughs> มาหามาวนมาเวียนดูอะไรก็ได้เนาะ
โอ้ย
แต่ย่านต่างอยู่เด้ครับ
อยู่ แต่ว่าเพิ่นมากก็บอกว่าเพิ่นอยากได้เลขหัวงูเพิ่นก็รถ ท้ายรถนั่นแล้วสนอกเอารถสนอกงวดนี่สนอก
อ๋ออยู่ป้ายรถมอเตอร์ไซค์นี่ป่ะครับรถอันใดครับ
ครับอยู่ท้ายรถนั่นล่ะ
ครับผม
ป้ายรถมอเตอร์ไซค์นั่นล่ะ
ครับ
แต่ในเบิงเด้อข้างบนมันก็มีอยู่ได้ตัวหนึ่งกัน รู้สึกว่ามันสิตรงๆกันดูก็จับใส่เอา
อ๋อคือให้จับใส่เอาเนาะครับเนาะ
ครับ
จับใส่เอาสำหรับ ผู้เพิ่นอยากได้
แต่เลขผมงวดนี้ได้ตัวเดียวได้หนึ่ง
อ๋อเน้นหนึ่งตัวเดียว
ครับ หนึ่งตัวเดียว
ครับผม
มันก็สิตรงๆแน่อยู่ละก็ตาดีได้
ครับ
เบิ่งเอางวดนี้ได้บ่เบิด ส่วนมากให้ไปก็สิเป็นดวงของเพิ่น
ครับผม
ดวงของผู้เพิ่นมา
ครับผม
แต่ผมได้อันหนึ่งตัวเดียว
ครับแล้ววันนี้อยู่ที่ป้ายรถนั่นก็มีติดหนึ่งคือกันอยู่บ่ครับ
หนึ่งครับ
อ๋อครับผมเดี๋ยว ตอนออกไปนะครับเดี๋ยวผมจะพา
มีอยู่หนึ่งอ่ะละ
FC ไปเบิ่งกันนะครับ
หนึ่งแต่ว่า มันมีตัวหนาหนึ่งอยู่ข้างบนน่ะแต่ตัวหนาของมันน่ะทะเบียนน่ะมันขึ้นเจ็ดบ่
ครับผม
จับใส่ก็ได้งวดที่แล้วมันออกอายุผมตอนผมแต่งกับเพิ่นน่ะ อายุ35 ปีแต่งกับเพิ่นมันก็ออก
ครับผม
พ่อสอน17นี่มันสิมาออกนี่บ่ เพราะว่าตอนผมแต่งกับเพิ่นนั่น มันมาถึง พ่อสอมาถึงอายุ
โอ้
แต่บัดนี้มันบัดงวดวังหันมันบัดมา35
ครับผม
17บ่มาหรือสิมางวดนี้แต่ในผมว่านะ
สำหรับ17นี้เนาะครับ
ครับ มาเบิ่งก็เอามันก็ตรง นี่ว่าเฮา เลขของเฮาหนึ่ง ก็เลยจับเจ็ดใส่เจ็ดนี่ก็อยู่ในท้ายรถโอ้อยู่เลขอยู่ท้ายรถนี่ล่ะสนอก
ครับผม
ผมก็เลยว่าจังซี่ งวดนี้กันละกันซื้อก็ซื้อพ่อสอผมมาละ เพื่อเพิ่นกลับมาทางนี้
ครับพ่อสอก็คือ2517เนาะครับ
ครับผม
ก็คือ517นะครับ สำหรับ FC ท่านใดที่มักที่ชอบนะครับของผัวงูใหญ่นะครับก็คือตัดเลนนะครับ517นะครับเนาะ
กัน517ก็อยู่ท้ายรถคือกันก็มีเบิดอยู่หั่น
ครับเพราะว่าบังเอิญอยู่ที่ป้ายทะเบียนรถกับตัวเดียวกันที่ครับ
ครับมีเบิดอยู่หั่นน่ะ
ครับผม เอาก็
นั่นล่ะจับเบิ่งเลขจุเลขอยู่นั่นล่ะจังได๋ก็อยู่หั่นเลขผมว่า
ครับผม
บนหน้าสิไหลหนึ่งอยู่ หนึ่ง งวดที่แล้วจับสามใบลักท้ายก็อยู่ตัวเดียวโคโล
ครับ
สาม
งวดนี้คือจับหนึ่งเนาะครับเนาะ
ครับ
งวดนี้จับหนึ่งนะครับก็คือเน้นอยู่ที่หนึ่งนะครับ
แต่เลขของพ่อเพิ่นก็ นี่อยู่3317เนี่ย ก็เขาอยู่
ครับผม317กับ517เนาะครับ
ครับเบิ่งเล่าๆนี่ล่ะ
ครับผม เอาคันนั้นก็รบกวน
เอา
เพียงเท่านี้นะครับเด้อคันนั้นขอบคุณหลายๆนะครับ
ครับครับครับ
ที่ให้แนวทางแก่ FC นะครับ เดี๋ยวจะพา FC เพิ่นไปเบิ่งนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางเนาะครับเนาะ ขอบพระคุณมากๆครับผม
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
เพิ่นถึงย้านเป็นมีดสองคมอีหยังย้านคนมาทำลายอีหยังเฮานั่นล่ะ
ครับ
ถ้าเกิดเลขบ่เข้าบ่หยังมา
อ๋อบ่เป็นหยังดอกครับ
ก็สิว่าแนวนั้นแนวนี้เฮาก็บ่แม่นธรรมดาเนาะ
ก็บ่แม่นพระอรหันต์นะครับ
จ้าบ่แม่นอรหันต์
กับผมก็มีเขามีหลุดบ้างนะครับแต่ก่อนก็เคยเข้าเนาะครับเนาะคุณแม่
แต่ว่ามันเคยเข้าก็เว้าสู่เพิ่นฟังธรรมดา จ้า
แต่ก่อนก็เคยเข้าก็บ่แน่นอนนะครับ อาจจะมีเขามีหลุดก็เป็นของธรรมดานะครับ
จ้า บางทีคนฮักก็มีคนซังก็มี
ครับผมก็
จ้า
เป็นของธรรมดานะครับสำหรับผู้ที่มักก็ค่อยจับ
จ้าน่ะพาลูกขึ้น
หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับ
จังซี่แล้วอันลูกตกลงมาแฮงห้องมื้อคืนนี่ ลูกห้องไล่รถฟ้าวลงมาหาลูกเลยเว้ยไทเฮาต้อง ตีน้ำบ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 ำไปจุดอยู่พุ่น
ครับสำหรับ แนวทางนะครับ ก็คืออยู่ป้ายทะเบียนรถนี้นะครับเด้อที่ผัวงูเพิ่นบอกนะครับ ว่าอยู่ที่ป้ายทะเบียนรถนะครับก็อยู่
เอาจับใส่
เพิ่นก็บอกว่าให้จับใส่เอานะครับ มักชอบก็ค่อยหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับถ้าบ่มักบ่ชอบก็ผ่านนะครับ เพราะว่าในครั้งก่อนๆมาเพิ่นก็เคยถูกเคยได้นะครับ เคยบอกถูกนะครับ แต่ว่าสำหรับงวดนี้จะเข้าหรือบ่เข้า
ก็ยังบ่รู้
ก็รอลุ้นเบิ่งนะครับ ก็บ่แน่นะครับ มักชอบก็ค่อยหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับ
อีหลามึงอย่าพาลูกขึ้นสูงเลยล่ะ
งวดประจำวันที่ 30 ธันวาคม 64 นี้นะครับ สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดเมื่อคืนนี้นะครับ คุณแม่เพิ่นก็ว่า มีงูใหญ่นะครับขึ้นมาบนหลังคาบ้านเนี่ยนะครับเนาะแล้วก็
ไปยื้อกินไก่
ขึ้นไปจะไปกินไก่อยู่ทั้ง อยู่ข้างบนนี่ครับคือต้นมะขามนะครับ
ไปมาอีกเนาะวันนี้
เป็นงูตัวใหญ่นะครับ แต่ว่าเพิ่นกะบ่ได้
ไปเป็นมือ
ถ่ายทำไว้นะครับเพิ่นบ่ได้ถ่ายคลิปไว้นะครับ เพราะว่าตื่นกลัว นะครับ เพราะว่าเพิ่นย้านมันก็เลยถ่ายทำบ่ทันนะครับ
อ้าวอ้าวอ้าวจังได
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมนะครับ
เกิดไหมเอา กินข้าวเถอะแม่หากินข้าวกินยาลูก
ที่เข้ามาเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจแก่ทางช่องนะครับ
หากินข้าวกินยาให้กินอิ่มแล้ว
ขอให้ท่านโชคดีมีความสุขกันเด้อครับเด้อให้โชคโชคมันมันกันใน
คันกินอิ่มแล้วก็ต้องกินยากินแล้วก็พักผ่อน
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี่นะครับ
ตอนจนคือบ่เว้าหัวเด้
30 ธันวาคม 64 นี้นะครับ
คือว่าหัวบ่เว้าจ้ะ
สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีทุกทุกท่านครับผม
อันนี้เว้า มีแต่